ทรงพระนามว่า มหาวีระ นะยันติเว มหาวีรา สัทธัมเมนะ ตถาคตา ธัมเมนะ นะยมานานัง กาอุสสุยาวิชาณตัง พระตถาคตทั้งหลาย ทรงเป็นพระมหาวีระ ย่อมนำสัตว์ไปด้วยพระสัทธรรม เมื่อพระตถาคตนำไปอยู่โดยธรรม ความริษยาจะมีแก่ท่านผู้รู้ได้จังใด ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ธิดามาร คือนางตัณหา นางอรดี และนางราคา หลังจากทั้งสามอาสาพญามาร ผู้เป็นบิดาเข้าเฝ้าเพื่อยั่วยวน ให้พระพุทธเจ้าอยู่ภายใต้อำนาจ แต่บ่อาจเฮ็ดได้ นางราคาจึงกราบทูลว่า พระศาสดาเป็นผู้นำหมู่ ตัดตัณหาขาดแล้ว ผู้มีศรัทธาจักประพฤติตาม และจักไปสู่ฝั่งโน้นได้แน่นอน พระพุทธองค์จึงตรัสภาษิตนี้ ทรงนำชนผู้มีความศรัทธาไปด้วยพระสัทธรรม ธรรมแท้เพื่อประโยชน์ของสัตว์ บ่แม่นอสัทธรรม บ่แม่นเพื่อประโยชน์ส่วนพระองค์ หรือนำไปด้วยธรรมผิด ถ้าเข้าใจหรือรู้อย่างซี่แล้ว ก็จะบ่ขึงเครียดและขัดขวาง อเสวนาจะบาลานัง อย่าได้ไปอยู่ใกล้เป็นหมู่กับคนพาลแม่ใหญ่เอ๋ย สาแต่แนวบ่ดีให้หลีกไกลหนีเว้น ปันติตานั่นจะเสวนานั่น ชาติเมธาเสื่อบัณฑิตตนนักปราชญ์ ผู้ฉลาดหอบหู้ เอวเกอกอมสหายพี่น้องเอ๋ย ปูชาจะปูชนียานัง คนดีนั่นควรบูชาเอาแบบอย่าง ย่างตามหลังผู้จังสันมีแต่ได้สิบ่เสีย ปฏิรูปประเทศวาโส อยู่ในเขตประเทศที่สมบูรณ์ทั้งบุคคลและสิ่งของ ล้วนแต่แนวดีพร้อม